สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เฝ้าระวังว่าเอ๊ะเด็กคนไหนที่ยังนุ่งผ้าโจงกระเบนแบบพับไม่เป็นนะคะเอาล่ะเมื่อสักครู่หนูเจอปัญหาอะไรคะที่นุ่งแบบสำเร็จไม่ได้ เพราะอะไร มันติดอะไรนะ มันติดขานะคะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือแบบพับนะคะแบบใส่เข้าไปในผ้าเลยเอามาดูกันอย่างด่วนเนี่ยนะคะ นี่เลยซ่อมนะคะเข้าพูดตามค่ะพวกเราที่นั่งอยู่พวกเราขอเสียงหน่อยหนึ่งเข้าไปในผ้า
หนึ่งเข้าไปในผ้า
ให้ชายผ้า
ใส่ผ้า
มีความยาวเท่ากันก่อน
มีความยาวเท่ากันก่อน
จากนั้นทำเป็นน้องหูกระต่ายสองหู
จากนั้นทำเป็นน้องหูกระต่ายสองหู
นี่นะคะ พันสองครั้งให้เขมวท้องหนึ่งสองสามฮึบโอเค
ทานสองครั้ง
และอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าแบบนี้หลุดเปล่า เอาดังดึงนิดดึงหลุดไหม ไม่หลุดนะคะต่อมาค่ะลุกขึ้นเลยค่ะมาพับให้เพื่อนนะคะอ่าส่งต่อนะคะว่าจะได้พับเก่งต่อมา ข้อสุดท้ายพูดตามข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ให้พันชายผ้าแบบนี้โดยโดยให้เพื่อนกางขาไว้ อ่ะมาพันเลยลูกพันเองพันแบบนี้นะคะพันเองเลยนี่เลยอ่าดูนะคะกล้องจับดีๆนะคะพันไปไม่ได้พันแบบนี้พับพับเป็นแบบนี้ลูกไม่ได้พันแบบเป็นกลมๆให้เป็นสี่เหลี่ยมให้เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้แบนๆนี่นะอ่าแบนๆใช่แล้วก็ทำเป็นเส้นตรงให้ได้เร็วที่สุดโอเคไหมคะแบบนี้อ่ะเสร็จแล้วก็ อ่าป้ายไปด้านหลังเลยนั่นแหละเออ เฮ้ยได้กลิ่นอะไรตุ่ๆป่ะ <laughs> เออเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับนี่ยัดเข้าไปในผ้านั่นเองโอเคไหมครับเสร็จแล้วเราต้องมีมารยาทเพราะว่าเพื่อนช่วยใส่เราต้องขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับอ่าขอบคุณเพื่อนคนนี้ด้วยขอบคุณครับแบบนี้ทั้งหมดเฮ้ยได้เวลาแล้วป่ะเราลุกขึ้นไปรำหมู่บ้านนู้นกันพร้อมยังไปเข้าแถวหลังเลยเลขเรียงโตนะคะพร้อมแล้วสามสี่ หาค่ะเนื่องจากว่าเออเขาไม่นิ่งอะค่ะแรงไม่นิ่งนะคะมันก็เลยโอเคค่ะ สนุกสนานนะคะวันนี้เราไปรำกันนะคะ รัดเข้าไปรัดเข้าเจอปัญหาค่ะต้องขัดลูกเจออ่าเดี๋ยวเฮ้ยฉันขัดตรงไหนอ่ะ รัดกดเข้าไปรัดโอเคอ่ะพร้อมแล้วเตรียมนอยนี่นอยน้อยน้อย
อันนี้นอ
แทนก่อนเอ่ยนี่หน่อยนี่ นี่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 ไปเด้อน้อยน้อยน้อยพร้อมแล้วไปพนมมือไหว้แล้วก็สวัสดีไป เตรียม เพลงอะไรคะ
เพลงงามแสงเดือน
ใช้ท่ารำอะไรคะ
ห้าลำสอดซอยมาลา
โอ้เหรอคะ อืมสอดสร้อยมาลามือไหนตั้งวงก่อนคะ พวกเราคะถูกต้องไหมคะมือขวาตั้งวงถูกต้องนะคะมือซ้ายล่ะคะ จีบชายพกใช่ไหมคะ ฮัลโหล มือซ้ายจีบชายพกใช่ไหมคะเอาครับเตรียมค่ะแล้วไงต่อคะ แล้วก็นับเป็นจังหวะก่อนใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่จีบความห้าหกแบมือเจ็ดแปดเก้าสิบและหนึ่งสองสามสี่ขากลับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ปากร้องเพลงงามแสงเดือนใช่ไหมไปฝึกที่บ้านมาหรือยัง เยี่ยมมากเลยไปกันเลยลุยหมู่บ้านต่อไปค่ะสามสี่งามแสงเดือนมาเยือนสองล่ามา
มาเยือนสองหน้า
งามไปผู้ชายจะรำอยู่ข้างหลังนะคะวงรำอ่ะงามแสง
งามใบหน้า เลย แสงเดือนมาเยือนสองล่า
ล่างามใบหน้า อยู่วงรำ เราเล่น สนุกจีบข้ามคำว่าหนุกเปลืองทุกวายระกรรม ขอ ให้ เล่นป้อนรำเพื่อสามัคคีสวยระเมงามแสงเดือนมาเยือนสองล่า งามใบหน้า มาอยู่วงนักเรียนขาแบมือปรบมือค่ะเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้า วงรำรำซึ่งท่านมาปรบมือเราเล่น
เรือสนุก
เพื่อ หนูรำเลยไม่ต้องปรบมือคุณครูร้อง วายระกำรำสิลูกพอ ให้ทำเอง ฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยไป ปีปาลีปี คู่ไหนคู่ไหนดูดีกับคู่กับคู่ ห้าหกเจ็ดวายจึ๊บห้าหกเจ็ดควงแขนแล้วก็ไปส่งสาวที่บ้าน ส่งที่เก้าอี้เลยค่ะพอเวลาส่งนะคะสมมติว่า วันอ่าบ้านอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าเดินมาค่ะส่งที่บ้าน แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งที่ขัดหลังเชิญครับผายมือแบบนี้เชิญครับหันมาก่อนนั่งก็ขอบคุณ
Hello
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปรำอีกครั้งหนึ่งคราวหน้านะ
Hello boyfriend.
เดี๋ยวเราไปรำด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะพูดสิ เดี๋ยวเรา ไปรำอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคได้จ้ะได้จ้ะ ได้จ้ะได้จ้ะโอเคค่ะอ่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ว้าย